ที่จริงนะพวกหมอดูก็ดีหมอเจ้าก็ดีนะยิ่งไปหามากรู้สึกจะเปลืองตังค์มากแล้วไม่ค่อยจะได้ผลอะไรเลย เพราะฉะนั้นมาหาหลวงพ่อดีกว่าไม่
ดีไม่ดีมีองค์อีก
อ่าอ่าอย่างไรครับอย่างไร
อืม
อะไรต้องอะไรต้องอะไรเข้าครูครอบครูขันห้าขันเก้าอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะ
อืมใช่ใช่
ครับสบายใจ
ไอ้ขันขันห้าต้องระวังนะพังหลายรายนะ
โอ้พังได้เหรอครับ
พังเยอะ
เออ
บังคับเอาตังค์เท่าไหร่ก็ต้องให้เป็นล้านก็ต้องให้
อ๋อ
บางทีจะขายบ้านขายช่องขายที่ไร่ที่นา
ครับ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 เพราะฉะนั้น อย่าไปเป็นเลยนะร่างทรงดีไม่ดีจะยุ่งเอาเรื่องนี้กว่าเอาหลวงพ่อเข้าประทับทรงแล้วก็หมดเรื่องไป
เออหมดเรื่องหมดเรา
อ่าจะได้ไม่ต้องไปเสียขัน
เขามีหลายรายแล้วนะ
อ่ะยังไงครับหลวงพ่อ
เข้าทรงผู้ไปถามที่วัดนะ
เขาเขาเขาถามว่าไงกันเรื่อง
บังเอิญคนหนึ่งจึงอยู่จังหวัดอุบล
อ๋อบังเอิญ
อีกคนหนึ่งอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นผู้ชายนะอายุประมาณสามสิบเศษ
อ๋อ ครับ
แสดงว่าเป็นคนฉลาดทั้งคู่ทั้งคนเนี่ยมองปั๊บก็ทราบเป็นคนฉลาด
อ๋อ
ทีนี้สองคนไม่ได้นัดกันไปพร้อมกัน
โอ้ต่างคนต่างมากันอะไรเงี้ยนะ
ต่างคนต่างมา
ครับ
คนหนึ่งก็ถามว่าหลวงพ่อไปทรงเขาหรือเปล่าครับ ก็เลยบอกฉันนั่งอยู่ตรงนี้จ้ะเขาบอกผมเข้าใจครับอีกคนนึงก็บอกว่าผมจะมาถามเหมือนกันครับเนี่ย
โอ้ เออ หลวงพ่อพูดแค่นี้เขาเข้าใจเลยนะ
เขาพอเลยใช่ฉลาดพอฉลาดมาก
อ๋อก็แสดงว่าที่เขาอ้างว่าเข้าทรงหลวงพ่อก็คงจะเป็น เอ๊ะอะไรอย่างนั้นนะเขาเขาก็ทำเหมือนหลวงพ่อยานัดเขาก็เป่าเป็นหมากเขาก็กินเป็นแล้วก็เอาเป็นวงเป็นหวัดเขามีผ้าใช้กีโมงกีโมกทำลีลาคล้ายเลยแต่เสียดายเสียงนะ
ก็ ก็หลวงพ่อ
เสียงก็ทำไม่ได้ มันเป็นตัวเมียไปแป๊ะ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 
อ๋อ อ๋อหลวงพ่อตัวเมีย
เขาเรียกว่าภาคตัวเมียเลยมีหลายปางนะ
มันมีหลายอย่าง
ครับ
อย่างกับอะไรอ่ะไอ้อย่างอย่างบ้านน่ะ
ครับครับ
บ้านสบู่เลือดอย่างตัวผู้ตัวเมียไง
อ๋อ
นี่ก็มีพระหลวงพ่อตัวผู้พระหลวงพ่อตัวเมีย
ครับครับครับ ก็ตกลงว่าถ้าจะมีใครมาพูดว่าที่โน่นเข้าทรงหลวงพ่อคนนี้เข้าทรงพ่อก็เป็นนั้นว่าหลวงพ่ออยู่ที่วัดไม่ได้ไป อย่างนั้นเหรอครับ
ไป
อ้าวจะคิดว่าไม่ไปเดี๋ยวไปยังไงกันแน่ครับหลวงพ่อ
ไปคนละที่ไปรับแขก
โอ้โหครับครับครับ อ่ะก็สบายใจเรื่องนี้ อ่ากราบเท้า